เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านแท่นวิทยา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาชีวภาพ เรื่องการศึกษาประสิทธิภาพของสารสกัดแทนนินจากพืช ในการกำจัดเพลี้ยไฟพริกค่ะ คณะผู้จัดทำมีดังนี้ 1. ดิฉันนางสาวอนุมาปานวิเศษค่ะ 2. นางสาวเบญญาภาโสภาเพชร 3. นางสาวกรกนกหานปี ครูที่ปรึกษาในการทำโครงงาน คุณครูพัชรินทร์เหมียงสันเทีย และคุณครูอลิสาคำทองค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ เกษตรกรในอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ ส่วนใหญ่ปลูกพริก เพื่อนำผลผลิตที่ได้มาค้าขายและส่งออกให้พ่อค้าคนกลาง ซึ่งหลังจากการเพาะปลูกได้1 เดือนจะพบปัญหาคือ มีเพลี้ยไฟเข้าไปทำลายบริเวณยอดและใบอ่อนทำให้ยอดและใบอ่อนหงิกงอ ส่งผลให้ต้นพริกหยุดชะงักการเจริญเติบโต ถ้าหากมีการระบาดที่รุนแรง จะทำให้ต้นพริกแห้ง และพริกมีคุณภาพต่ำลง ไม่เป็นที่ต้องการของคนในตลาด และทำให้เกษตรกรขาดทุนค่ะ ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงมีความสนใจในการศึกษาสารสกัดแทนนินจากพืช ที่สามารถกำจัดเพลี้ยไฟพริกได้ โดยสกัดสารแทนนินจากพืชที่มีรสฝาดและขม เพื่อเป็นแนวทางในการกำจัดเพลี้ยไฟพริก และช่วยลดสารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชค่ะ จุดมุ่งหมายของการศึกษานะคะ ตอนที่ 1 เปรียบเทียบประสิทธิภาพสารสกัดแทนนินจากเปลือกกล้วยใบฝรั่งและใบหูกวาง สมมุติฐานคือสารสกัดแทนนินในเปลือกกล้วย มีประสิทธิภาพในการกำจัดเพลี้ยไฟพริกได้ดีที่สุด ตัวแปรต้นสารสกัดแทนนินจากเปลือกกล้วยใบฝรั่งและใบหูกวาง ตัวแปรตามประสิทธิภาพในการกำจัดเพลี้ยไฟพริก ตัวแปรควบคุมระยะเวลา ขนาดของเพลี้ยจำนวนของเพลี้ย และปริมาณของสารสกัดแทนนินค่ะ ตอนที่ 2 ศึกษาความเข้มข้นที่เหมาะสมของสารสกัดแทนนินในเปลือกกล้วยที่กำจัดเพลี้ยไฟพริก สมมุติฐานคือสารสกัดแทนนินในเปลือกกล้วยความเข้มข้น100%สามารถกำจัดเพลี้ยไฟพริกได้ดีที่สุด ตัวแปรต้นความเข้มข้นของสารสกัดแทนนินจากเปลือกกล้วย ตัวแปรตามประสิทธิภาพของสารสกัดแทนนินในเปลือกกล้วยที่สามารถกำจัดเพลี้ยไฟพริก ตัวแปรควบคุมขนาดของเพลี้ยและระยะเวลาการออกฤทธิ์ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. สร้างประสิทธิภาพของสารสกัดแทนนินที่มีผลต่อการกำจัดเพลี้ยไฟพริกค่ะ 2. เพื่อลดการใช้สารเคมีในการกำจัดเพลี้ยไฟพริก 3. เพื่อเป็นแนวทางในการกำจัดเพลี้ยไฟพริกค่ะ
ค่ะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ ได้แก่กระบอกตวง บีเกอร์เทอร์โมมิเตอร์ แท่งแก้วคนสาร hot plate ผ้าขาวบาง ขวดลูกชมพู่ บีเกอร์ ขวดสเปรย์ และจานเพาะเชื้อค่ะ พืชที่ใช้ในการทดลองนะคะ ได้แก่ เปลือกกล้วย ใบฝรั่ง และใบหูกวางค่ะ สารเคมีที่ใช้ในการทดลองนะคะ ได้แก่เอทิลแอลกอฮอล์ น้ำกลั่น และสารแทนนินบริสุทธิ์ค่ะ ค่ะ ตอนที่ 1 เปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัดแทนนิน จากเปลือกกล้วย ใบฝรั่ง และใบ หูกวาง โดยเรานะคะจะนำพืชทั้ง 3 ชนิดมาล้างทำความสะอาด จากนั้นนำไปตากให้แห้ง และนำมาบดให้ละเอียด แล้วเรานะคะจะนำไปชั่งน้ำหนักอย่างละ 200 กรัม จากนั้นใส่ลงไปในบีกเกอร์ แล้วเติมเอทิลแอลกอฮอล์ 95% ปริมาตร 500 มิลลิลิตร ใช้ฟอยล์มาปิดปากบีกเกอร์ แล้วทิ้งไว้ 48 ชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำผ้าขาวบางมาแยกเปลือกของเปลือกกล้วย ใบฝรั่งและใบหูกวางนำสารละลายนั้นมากรองด้วยกระดาษกรองเพื่อให้ได้สารสกัด แล้วนำไปต้มที่ 78 องศาเซลเซียส ใช้เวลาต้มประมาณ 5 นาที เพื่อให้เอทิลแอลกอฮอล์ระเหยค่ะ แล้วเรานะคะก็จะนำสารสกัดทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง 2 ชั่วโมง จากนั้นเราจะนำสารสกัดที่ได้ไปทดสอบกับเฟอริกคลอไรด์เพื่อหาสารสกัดแทนนิน สังเกตจากการเปลี่ยนสีของสารสกัดค่ะนำสารสกัดแทนนินที่สกัดจากพืชแต่ละชนิด ไปทดสอบประสิทธิภาพในการกำจัดเพลี้ยไฟพริก โดยเรานะคะจะนำเพลี้ยใส่จานเพาะเชื้อ 12 จาน โดยแต่ละจานจะมีเพลี้ย 5 ตัวแบ่งเป็น 4 ชุด ชุดละ 3 จานค่ะ เพลี้ยชุดที่ 1 ใช้ทดสอบประสิทธิภาพในการประสิทธิภาพสารสกัดแทนนินจากเปลือกกล้วย เพลี้ยชุดที่ 2 3 4 ใช้ทดสอบประสิทธิภาพสารสกัดแทนนินจากใบฝรั่ง ใบหูกวาง และสารแทนนินบริสุทธิ์ตามลำดับค่ะ จากนั้นเราจะสังเกตการออกฤทธิ์จากช่วงระยะเวลา 1 นาที 3 นาที และ 5 นาที และบันทึกผลการทดลองค่ะ ตอนที่ 2 ศึกษาความเข้มข้นที่เหมาะสมของสารสกัดแทนนินจากเปลือกกล้วยในการกำจัดเพลี้ยไฟพริก โดยเรานะคะจะศึกษาความเข้มข้นทั้งหมด 4 ความเข้มข้นค่ะ 1 นะคะ ความเข้มข้นร้อยละ 100 จะใช้สารสกัดแทนนิน 25 ml ค่ะ 2 ความเข้มข้นร้อยละ 80 นะคะ เราจะใช้สารสกัดแทนนิน 20 ml ผสมน้ำ 5 ml ค่ะ 3 ความเข้มข้นร้อยละ 60 นะคะ เราจะใช้สารสกัดแทนนิน 15 ml ผสมน้ำ 10 ml ค่ะ 4 ความเข้มข้นร้อยละ 40 เราจะใช้สารสกัดแทนนิน 10 ml ผสมกับน้ำ 15 ml ค่ะ เมื่อเราได้ความเข้มข้นทั้งหมด 4 ความเข้มข้นแล้วนะคะ เราจะนำมาใส่ขวดสเปรย์ขนาด 100 ml แล้วนำไปฉีดเพื่อทดสอบประสิทธิภาพในการกำจัดเพลี้ยไฟพริกค่ะ โดยเรานะคะจะนำเพลี้ยใส่จานเพาะเชื้อ 12 จาน โดยแต่ละจานจะมีเพลี้ย 5 ตัว แบ่งเป็น 4 ชุด ชุดละ 3 จาน เพลี้ยชุดที่ 1 นะคะ มาทดสอบประสิทธิภาพของสารสกัดแทนนินจากเปลือกกล้วย ความเข้มข้นร้อยละ 100 และชุดที่ 2 3 และ 4 เราจะใช้ทดสอบประสิทธิภาพสารสกัดแทนนินจากเปลือกกล้วย ความเข้มข้นร้อยละ 80 ร้อยละ 60 และร้อยละ 40 ตามลำดับค่ะ แล้วเรานะคะก็จะจับเวลาในการทดสอบชุดละ 1 นาที 3 นาที และ 5 นาที จากนั้นสังเกตการออกฤทธิ์และบันทึกผลการทดลองค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ ตอนที่ 1 เปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัดแทนนินจากเปลือกกล้วยใบฝรั่งและใบหูกวางพบว่าสารสกัดแทนนินจากเปลือกกล้วย มีประสิทธิภาพในการกำจัดเพลี้ยไฟพริกได้ดีที่สุด โดยมีการตายร้อยละ 100 เมื่อเทียบเท่ากับสารแทนนินบริสุทธิ์ค่ะ รองลงมาคือสารสกัดแทนนินจากใบฝรั่ง มีการตายร้อยละ 86.6 ค่ะ และสารสกัดแทนนินจากใบหูกวาง มีประสิทธิภาพในการกำจัดเพลี้ยไฟพริกได้น้อยที่สุด โดยมีการตายร้อยละ 73.3 ค่ะ
ตอนที่ 2 ศึกษาความเข้มข้นที่เหมาะสมของสารสกัดแทนนินจากเปลือกกล้วยในการกำจัดเพลี้ยไฟพริก พบว่าความเข้มข้นจากสารสกัดแทนนินจากเปลือกกล้วย100%มีประสิทธิภาพในการกำจัดเพลี้ยไฟพริกได้ดีที่สุด โดยมีการตาย100%ค่ะ รองลงมานะคะคือความเข้มข้น80%มีการตาย86.6%ค่ะ และความเข้มข้น60%มีการตาย60%ค่ะ และสารสกัดแทนนินจากเปลือกกล้วย มีความเข้มข้น40%มีประสิทธิภาพในการกำจัดเพลี้ยไฟพริกน้อยที่สุด โดยมีอัตราการตาย33.4%ค่ะ
ข้อเสนอแนะนะคะ 1. การวัดขนาดของเพลี้ยใช้ความระมัดระวังเพราะเพลี้ยอาจจะตายและไม่สามารถทำการทดลองได้ 2. จากการสังเกตการตายของเพลี้ยทำได้ยากเนื่องจากเพลี้ยมีขนาดเล็กต้องนับอย่างรอบคอบค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ